สวัสดีครับ อยู่กับโจนัท channel อีกแล้วครับมื้อนี้ครับ เมนูปากหนามใต้น้ำครับมื้อนี้ครับ นี่ครับซื้อปากหนามมาครับโลนึงครับ นี่ครับ ปากหนามมาเฮ็ดใต้น้ำเปื่อยๆครับมื้อนี้ครับ ประมาณ 4-5 ตอนครับซื้อมา นี่ครับ เครื่องครับก็จะมีพริกแห้งพริกสด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมนะครับใบ กะเพรานำครับ มาครับหั่นเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยครับบาดทีนี้นี่ครับประมาณพอดีคำนะครับ เราก็สิมาตำเครื่องกันครับบาดทีนี้ครับ นี่ครับหั่นข่าตะไคร้เรียบร้อยครับ ตำไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันสิแหลกนะครับ สิใช้เวลาตำอยู่ โดนจักหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็สิบ่แหลกปานใดดอกมื้อนี้ เมื่อยตำแล้วแหมเอาส่ำนี้พอเด้อครับ หยาบๆจักหน่อยแหน่คือสิได้อยู่ดอก เรียบร้อยแล้ว มาเราสิมาผสมกันบัดทีนี้ มาครับ ใส่เครื่องที่เราตำไว้ลงไปเลยครับสมุนไพรครับ ข่าตะไคร้ก็อยู่นี่แหละครับ เราก็สิมาปรุงรสกันเด้อครับบัดทีนี้ครับ พีชูครับ1ช้อนครับใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยนี้ครับซอสหอยนะครับโอ้ซอสหอยก็สิหมดแล้ว เอาจนหมดเลยแหละครับนี่ครับ ก็สิมีน้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ นี่ครับ คือสิบ่เค็มดอกเบิ่งแล้ว ก็บ่หลายปานใดนี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับบัดนี้ครับ พอแต่มันเข้ากันแล้วเราก็สิมาใส่หม้อนึ่งครับที่เราเตรียมไว้นะครับ คนไปครับเข้ากันพอประมาณ นี่ละ นี่ครับ เราก็จะมาใส่หม้อนึ่งนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ปากหนามใต้น้ำแซ่บๆครับนี่ครับ เอา ล้างใส่จักหน่อยก่อน เสียดายมัน นี่ละ มันออกรสออกชาติอยู่ข้างในครับ ครับ นี่ครับ ใส่ผักอีตู่ ใบกะเพราครับ ใส่ลงไปเลยครับ เรียบร้อย ตั้งเตาเลยครับ บาดนี้เนี่ย นี่ครับ เตาถ่านครับ มื้อนี้ครับ ใช้แก๊สบ่ไหว ใส่ไป เทน้ำลงครับ บาดทีนี้ครับ นี่ครับ เราสิใส่อยู่ประมาณจักสี่น้ำนะครับ สี่น้ำก็คือสิเปื่อยอยู่ดอกครับ นี่ เทไว้มันเต็มเลยครับ รอให้ประมาณมีฟองมีนั่นขึ้นแล้วครับ ให้น้ำข้างเทิงร้อน เราค่อยมาเปลี่ยนน้ำ นี่ครับ น้ำร้อนแล้ว เราก็จะมาเปลี่ยนน้ำกัน ไฟก็กำลังแฮง น้ำก็กำลังเดือด เอาเปลี่ยนออกก่อน ประมาณสี่น้ำนะครับ มันร้อนก็ตักออก ตักออกครับ ประมาณคราวเดียวครับ บ่ทันใจจับเทเลยนะครับ ข้างในร้อน ป๊อบป๊อบอยู่ครับ ตั้งไว้ดีๆ ครับ แล้วก็เทน้ำลงไปอีกครับ น้ำที่สองนะครับ นี่ครับ เฮ็ดประมาณอย่างสี่น้ำครับ นี่ครับ ออกเบิ่งครับ ไปนี่ครับ สี่น้ำแล้วเด้อครับ นี่ครับ สิมาตักขึ้นเบิ่งครับ โอ้ เปื่อยเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปากหนามใต้น้ำ แซ่บๆ ครับ มื้อนี้ครับ ใครที่มาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้โจนัท channel ได้เลยครับ นี่ครับ เปื่อยๆ แซ่บๆ หอมๆ ครับ สมุนไพรเน้นๆ เลยครับ ครับ ใต้น้ำอีหลีเลยครับ นี่ครับ น้ำแทบจะบ่มีเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ได้เด้อครับ คลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ